นิทานเรื่อง แฝดพี่ แฝดน้อง
ก่อนรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ณ นครสิรินธรมีพระธิดาฝาแฝดผู้สิริโฉมงดงามจนเป็นที่เลื่องลือ แก้วกานดาผู้พี่ และขวัญชีวาผู้น้อง แม้ใบหน้าจะมิต่างกัน แต่นิสัยกลับต่างกันราวฟ้ากับเหว
ดอกไม้เหล่านี้ช่างงามนัก หากเสด็จพี่แก้วกานดาได้มาชมด้วยกันคงจะดี
ฮึเจ้าก็แค่แสร้งทำเป็นคนดี ข้าต่างหากที่คู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดในแผ่นดินนี้
ณท้องพระโรงประดับด้วยทองคำ เมื่อถึงเวลาอันควร เจ้าชายสินธรแห่งเมืองมณีจักรได้เสด็จมาเพื่อสานสัมพันธ์ไมตรี และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความขัดแย้ง
ข้าพเจ้าขอขอบพระทัยที่ต้อนรับอย่างสมเกียรติ
เจ้าชายช่างสง่างามยิ่งนัก ข้าต้องได้เขามาครอง
เจ้าชายสินธรพึงใจในความอ่อนโยนของขวัญชีวา ทั้งสองแอบนัดพบกันและมอบสัญญาใจต่อกัน
ขวัญชีวา เจ้าคือดวงใจของข้า ข้าจะกลับไปเตรียมขบวนขันหมากเพื่อมาสู่ขอเจ้า
หม่อมฉันจะรอพระองค์ชั่วนิรันดร์พิทักษ์
เจ้าชายสินธรสารภาพและกราบทูลพระบิดาของเจ้าหญิงขวัญชีวา ว่าอยากได้นางมาครองคู่เป็นพระมเหสี พระราชาก็ไม่ขัดข้องอะไร และยังชอบใจยินดี เพราะเจ้าชายสินธรมีคุณสมบัติเหมาะสมกับพระธิดาขวัญชีวาทุกประการ นานวันเข้า ทั้งสองก็ไปมาหาสู่ นัดพบกันเปิดเผย มีแต่ความชื่นชมยินดีของข้าราชบริพาร แต่ในความชื่นมื่นนั้น กลับมีสายตาคู่หนึ่งจ้องมองด้วยความคับแค้นใจ
ทำไมต้องเป็นมัน ทุกคนรุมรักแต่มัน ข้าจะทำให้เจ้าชายเห็นว่า คนที่เขาควรจะรักคือข้าเพียงคนเดียว
เพลิงริษยาเผาไหม้สุมในอก แก้วกานดาที่แอบดูอยู่หลังพุ่มไม้ กลับเต็มไปด้วยไฟแค้น นางไม่อาจยอมให้ดวงใจของนางตกเป็นของน้องสาว ณ ป่าทึบชายแดนเมือง แก้วกานดาหลอกขวัญชีวาออกมาที่ป่าลึก ก่อนจะใช้อุบายหล่อลวงให้น้องสาวตกลงไปในถ้ำมืดที่มียันสะกดไว้
ลงไปอยู่ในนั้นเสียเถิดขวัญชีวา พี่จะสวมรอยเป็นเจ้า เข้าพิธีราชาภิเษกและครองคู่กับเจ้าชายเอง
เสด็จพี่ ทำไมท่านทำเช่นนี้ ปล่อยน้องไปเถิด
จากนั้นแก้วกานดาก็แสงบอกกับพระบิดาว่า ทรงมีพระสุบินร้าย รู้สึกกังวล จึงขออนุญาตพระบิดาไปบำเพ็ญภาวนา สร้างบุญบารมีที่วัด โดยมีบ่าวรับใช้คนสนิทติดตามไปด้วย พระบิดาเมื่อทรงทราบ ก็ทรงอนุญาตพระธิดาแก้วกานดาไปทำในสิ่งที่ต้องการ แต่ที่จริงแล้ว แก้วกานดากลับปลอมตัวเป็นขวัญชีวา และคอยเตรียมตระเตรียมงานราชาภิเษกกับเจ้าชายสินธรเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ในวันงานราชาภิเษกที่หน้ากระจกในห้องแต่งตัว แก้วกานดาสวมรอยเป็นขวัญชีวา นางพยายามฝึกท่าทางและคำพูดให้ดูอ่อนหวานเหมือนน้องสาว
เจ้าพี่สินธร น้องรอท่านนานเหลือเกิน <laughs> ช่างง่ายดายยิ่งนัก ไม่มีใครสงสัยข้าเลยสักคน
เมื่อเจ้าชายสินธรเสด็จมาเพื่อเริ่มพิธี แม้หน้าตาจะเหมือนเดิม แต่หัวใจของเขากลับสัมผัสได้ถึงความผิดปกติ เจ้าชายสินธรคิดในใจ
เหตุใดขวัญชีวาถึงดูเย่อหยิ่งและเย็นชาเช่นนี้ แววตาที่เคยอบอุ่นหายไปไหน
เจ้าพี่มองหม่อมฉันทำไมหรือเพคะ หรือว่าเครื่องประดับของหม่อมฉันยังงามไม่พอ
ขวัญชีวาสวดมนต์อ้อนวอนต่อเทวดาฟ้าดิน จนกระทั่งนกสาริกาตัวหนึ่งบินผ่านมา นางจึงฝากข้อความลับไปกับมัน
เจ้านกจ๋า ช่วยนำความไปบอกเจ้าชายสินธรที ว่าข้าขวัญชีวายังถูกขังอยู่ที่นี่ ใจถูกขังอยู่ที่นี่ แต่อยู่ในร่างที่เขาจำไม่ได้
ณ ลานพิธีกลางเมืองมีประชาชนพรั่งพร้อม ในขณะที่พิธีการกำลังจะเริ่มขึ้น นกสาริกาวิเศษก็บินมาจิกตีแก้วกานดา จนนางหลุดกิริยาหยาบคายออกมา
เจ้าหญิงแก้วกานดา เจ้าหญิงใจร้าย เจ้าทำร้ายเจ้าหญิงขวัญชีวาน้องสาวของเจ้า เจ้าชายสินธร นางคนนี้ไม่ใช่เจ้าหญิงขวัญชีวา เจ้าหญิงขวัญชีวาถูกนางทำร้ายทิ้งไว้ในป่า รีบไปช่วยนางเถิด
ไปให้พ้นเจ้านกบ้า ข้าจะฆ่าแก ข้าคือขวัญชีวา เจ้าเอาอะไรมาพูด อย่ามาใส่ร้ายข้า ไปตายซะ
หยุดเดี๋ยวนี้ ขวัญชีวาไม่มีจิตใจโหดร้ายดั่งเจ้า เจ้าคือใครกันแน่
หน้าท้องพระโรง ขวัญชีวาถูกทหารช่วยออกมาได้ทันเวลา ความจริงถูกเปิดเผย แก้วกานดาถูกจับกุมและเนรเทศออกนอกเมือง ส่วนขวัญชีวาได้รับการช่วยเหลือกลับมา และแล้วทั้งสองก็ครองรักกันอย่างมีความสุขสืบไป
ก่อนรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ